สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้ผมช่างเจมส์จากทางร้าน JKT นะครับผมเดี๋ยวมารีวิวเสียงนะครับ ตัวปรีรุ่นท็อป D77 ของทางร้าน JKT นะครับ ให้ลูกค้าได้รับชมรับฟังกันนะครับ ตัวนี้ผมออกแบบมาตอบโจทย์ลูกค้าที่เป็นแนวฟังนะครับ แนวรายละเอียดเยอะๆ เน้นดังได้ แต่จะดังแบบ SQL ก็คือจะได้รายละเอียดเยอะกว่าปรีพวก SPL นะครับ เดี๋ยวลูกค้าใส่หูฟังสักนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองฟังดูนะครับ ผมจะ test เป็นแนวลูกทุ่งนะครับ เสียงเพราะๆนะครับ ผมจะตั้งความถี่เอาไว้แฟลตทุกตัวก็คือจะไม่ตัดและก็ไม่ boost ความถี่ทิ้งนะครับ ที่ power ก็จะตั้งเป็นสัญญาณ full range เอาไว้นะครับผม volume ก็จะตั้งอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวลองฟังกันดูนะครับ
คิดถึงเสมอแม้ไม่ได้เจอทุกวัน เส้นทางที่ห่างไกลกัน นั้นมันไม่ใช่ปัญหา กายอยู่หนใด หัวใจไกลทุกเวลา อาบน้ำกินข้าวกินปลา เหมือนว่าเราอยู่ด้วยกัน ห่วงใยตลอดแม้ไม่ได้กอดทุกคืนตั้งแต่หลับตายันตื่นไม่ใครแทรกในช่องฝัน ลมใจพัดจรเปิดมอนส่งใจให้กัน เหมือนรักสมัครหมายมันด้วยใยสัมพันธ์สองเรา รัก
ชุดซับนะครับ เอาความถี่นุ่มก่อนนะ
เสมอ หัวใจร้องไห้อยากเจอพร่ำเพ้อมากยิ่งกว่าเก่า เหนื่อยเล็บหนาวเหน็บ เจ็บมากไม้บอกเบา เอาแป้งทาแก้มเข้าเข้ายายลมหนาวคุ้นคุย คิดถึงเสมอแม้ไม่ได้เจอทุกวัน มิให้ใครมาแบ่งปัน เพราะเรารักกันกอง ลุยข้างขึ้นข้างแรมคิดถึงแต่เกม
เราขยับความถี่สูงขึ้นได้นะครับ
ไม่สุดไม่หลุดไม่ลุยรักเธอ กองลุย
เบสก็จะมาแน่นๆที่ประมาณท้องนะครับ
นะแฟ น
เมื่อกี้เบสนุ่มๆก็จะอยู่ประมาณหน้าแข้งนะครับ ก็คือเราจะรู้สึกว่ากางเกงมันสั่นๆนะครับ แต่ว่าพอขยับความถี่ขึ้นมากลางๆ ก็จะมาแน่นที่หน้าท้องนะครับ ถ้าชอบนุ่มๆลอยๆ ก็วนติดกลับไปประมาณ 10 โมง 9 โมงนะครับ
รัก และคิดถึงเสมอ หัวใจร้องไห้อยากจะ พร่ำเพ้อมากยิ่งกว่าเก่า เหนื่อยและหนาวเหน็บ เจ็บมากมายบอกเบา เอาแป้งทาแก้มเข้าเข้ายายลมหนาวคุดคุย คิดถึงเสมอ
ถ้าไปประมาณบ่ายโมงบ่ายสองก็จะแน่นหน้าอกนะครับ
แม้ไม่ ได้เจอทุกวัน มิให้ใครมาแบ่งปัน เพราะเรารักกันกอง ลุยข้างขึ้นข้างแรมคิดถึงแต่แก้มตุยตุยไม่สุดไม่หลุดไม่ลุยรักเธอกองลุยนะแฟน
นะครับเวทสายวัวกระเดืองอะไรนะครับผมมาหมดเลยนะครับผมก็น่าจะถูกใจลูกค้าสายฟังนะครับ ตัวนี้เห็นผลชัดเจนนะครับผมมีคลอสในตัวมีประกันพังซ่อมฟรีให้ตลอดใช้งานนะครับ ช่วงโปรโมชั่นราคาอยู่ 2,990 บาทเท่านั้นนะครับโอนเงินส่งฟรีมีประกันพังซ่อมฟรีตลอดใช้งานนะครับ หน้ากากก็จะมีสีเงินตัวนี้นะครับผมและก็สีดำ ส่วนหน้ากาก mirror จะบวกเพิ่มอยู่ 200 บาทนะครับ ก็แล้วแต่ลูกค้าอยากได้แนวประมาณไหนนะครับ ผมก็สามารถทักเข้ามาสอบถามสั่งซื้อกันได้นะครับ เบอร์โทร 0849644001 ครับผม 0849644001 ได้เลยนะครับนะ ขอบคุณมาก ๆ ครับ สวัสดีครับ